ถ้างั้นผมขอเรียนถามท่านอาจารย์รัญจวนนะครับ ถัดมาในเรื่องการเมืองสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านอาจารย์มองว่าการเมืองอย่างไรถึงจะทำให้เกิดสุขครับ
การเมืองที่ไม่เห็นแก่ตัว ปราศจากความเห็นแก่ตัว แต่เห็นแก่การบ้านการเมืองจริงๆ นั่นก็จะทำให้ชีวิตเป็นสุข ทั้งตัวนักการเมืองเอง แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งประชาชนด้วย
ครับ การเมืองที่ไม่เห็นแก่ตัว
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะสอดคล้องหรือขัดแย้งกับเรื่องการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ หรือว่าบางคนก็เรียกว่าประชาธิปไตยเนี่ย ท่านอาจารย์เชื่อแบบว่าประชาธิปไตยทำให้ประชาชนเกิดสุขหรือเปล่าครับ
ถ้าหากเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้องค่ะ แต่ประชาธิปไตยเท่าที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นการพูดกันถึงเรื่องของสิทธิมากกว่าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ครับ
ประช- ประชาธิปไตยมันต้องมีพร้อมทั้งสองอย่าง ทั้งสิทธิและหน้าที่
อืม
อย่างเราเท่าที่ดิฉันได้ฟังมาการประท้วงอะไรต่ออะไรต่างๆ มีแต่เรียกร้องขอสิทธิ สิทธิเพื่อจะได้โน่นได้นี่ ทั้งวัตถุทั้งตำแหน่งการงาน แต่ไม่เห็นมีใครเรียกร้องว่าขอทำหน้าที่บ้าง หน้าที่ที่ให้ที่ที่เรียกว่ากำหนดให้มาเนี่ยไม่ให้โอกาสในการทำหน้าที่ หรือว่าระเบียบกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้ไม่ให้โอกาสในการทำหน้าที่อย่างเพียงพอ จนกระทั่งไม่สามารถจะทำหน้าที่ให้ถูกต้อง และเกิดผลสมบูรณ์ ไม่เห็นมีการเรียกร้องอันนี้ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยที่แท้จริงย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เมื่อเรียกร้องสิทธิก็คือนึกถึงตนเองก่อน
ครับ
ก่อนที่จะนึกถึงผู้อื่น
ครับ ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ครับ
เรียบร้อย
ประเด็นเดียวกันเนี่ยครับ ในเรื่องการเมืองเพื่อความสุข
เรียบร้อย
จะเป็นไงครับ รูปแบบ
คือเมื่อกี้พูดถึงประชาธิปไตย
ครับ
ประชาธิปไตยนี่ก็มีนักปราชญ์ฝรั่งเองคนหนึ่งเขาพูดไว้ ประชาธิปไตยคือการปกครองที่มีความเลวน้อยที่สุด ใช่ไหมไม่ใช่หมายความว่าประชาธิปไตยนี่เป็นการปกครองที่สมบูรณ์แต่เท่าที่มนุษย์คิดขึ้นได้เนี่ยมันก็คงจะดีที่สุดแล้ว แต่ทีนี้ว่าประชาธิปไตยนั้นเองก็ยังมีประชาธิปไตยอย่างดีและอย่างเลวด้วย
ครับ
นี่ประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชน ทีนี้ก็ประชาธิปไตยที่ดีก็เป็นของประชาชนที่ดี
อืม
คือประชาชนมีคุณภาพดีถ้าประชาธิปไตยที่เลวก็เป็นของประชาชนที่เลวเพราะเราก็ต้องยอมรับความจริงอันนี้เมื่อประชาชนมาเป็นผู้ปกครองก็ตัวก็ต้องพัฒนาคุณภาพให้เป็นคนที่ดีนะใช่เป็นคนที่ปกครองตัวเองได้แล้วมาร่วมกันปกครองจึงจะได้ นี่หลักเกณฑ์ของประชาธิปไตยก็เป็นระบบการปกครองเพื่อจะจัดสรรให้สังคมนี้อยู่ดีมีสุข
ครับ
เพราะนั้นประชาธิปไตยนี่เป็นเรื่องของการเพียรพยายามเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีที่สุด อันนี้ ในตอนที่เราให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการปกครองก็เพื่อให้ประชาชนนั้น มาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ร่วมกันอันนี้ อันนี้แหละเรามักจะลืมไป เพราะฉะนั้นหลักการต่างๆกระบวนวิธีในระบบการปกครองประชาธิปไตยนี้ จะต้องมีความมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็คือเพื่อมาเป็นส่วนร่วมสร้างสรรค์สังคมนี้ให้ดี
ครับ
นั้นหลักการต่างๆที่สำคัญเช่นหลักการแห่งเสรีภาพความเสมอภาคเป็นต้นเนี่ย จะต้องมองให้เข้าใจถูกต้องถ้ามองผิดแล้วก็มันก็เสียหลักประชาธิปไตยไปเลย เรามียกตัวอย่างนะเลยมายกตัวอย่างว่าเสรีภาพมีความหมายเป็นอย่างไร
ครับ อืม
ถ้าเรามองโดยไม่สัมพันธ์กับจุดมุ่งหมายของประชาธิปไตยเราก็มองเออเสรีภาพคือภาวะที่เสรี ภาวะที่เสรีคือการทำได้ตามชอบใจ ต่อมาพอทำตามชอบใจไม่ไหวนะยุ่งแน่สังคม ก็เอาเครื่องจำกัดเข้ามาบอกว่า ทำได้ตามใจเท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะนี่จำกัดเข้ามาหรือไม่งั้นอาจจะพูดอีกสำนวนหนึ่งว่าทำได้ตามใจเท่าที่ไม่ละเมิดกฎหมายอะไรทำนองนี้ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวความคิดหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่สัมพันธ์กับจุดหมายในการที่ว่า ให้คนทุกคนนี้มามีส่วนร่วม ในการปกครองเพื่อจัดสรรสังคมให้เป็นสังคมที่ดีงาม ในการที่เรามีเสรีภาพนี้เพื่ออะไรเสรีภาพในด้านหนึ่งนั้นคือการที่แต่ละคนจะได้จะเอานะคือเราจะมองว่าเออ เราจะเอาอะไรก็ต้องได้ตามนั้นอันนี้เรียกว่าเรามีเสรีภาพ แต่ว่าความหมายของเสรีภาพอีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือการที่จะทำให้ ศักยภาพของบุคคลแต่ละคนนี้มีโอกาสออกมาเป็นส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมนั้น ถ้าหากว่าสังคมไม่มีเสรีภาพบุคคลไม่มีเสรีภาพ ศักยภาพของเขาที่มีอยู่ความคิดที่ดีงามเป็นต้นก็ไม่ออกมาเป็นส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคม อันนี้ต่างหากที่เป็นเสรีภาพที่แท้จริงที่เป็นจุดหมายของประชาธิปไตยเพราะมันสัมพันธ์กับความมุ่งหมายของประชาธิปไตยที่เป็นเครื่องมือในการจัดสรรสังคมที่ดีงามเพราะฉะนั้น ไอ้ความสามารถอะไรที่มีอยู่ในบุคคลทำไงจะให้ออกไปเป็นส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมได้ อันนี้เรามองในความหมายหนึ่งคือเสรีภาพในการให้
ครับ
เพราะฉะนั้นเสรีภาพจะต้องมีดุลยภาพเสรีภาพในการได้คู่กับเสรีภาพในการให้แต่จุดหมายของประชาธิปไตยนั้นต้องการเอาศักยภาพที่มีในบุคคลไปร่วมสร้างสรรค์สังคมนี่คือความมีส่วนร่วมที่แท้จริงคือการมีส่วนร่วมในทางสร้างสรรค์ไม่ใช่มาแย่งชิงผลประโยชน์เวลานี้น่ากลัวว่า ระบบเศรษฐกิจจะมามีอิทธิพล ขึ้นมาครอบงำความเข้าใจในประชาธิปไตยด้วยซึ่งต้องระวังให้ดีถ้าอย่างนั้นแล้วอาจจะพลาดก็ได้เวลานี้ระบบเศรษฐกิจก็คือระบบผลประโยชน์ระบบแข่งขัน มีแนวโน้มที่จะทำให้คนเข้าใจหลักการต่างๆของประชาธิปไตยในแนวทางความคิดของการแข่งแย่งช่วงชิงผลประโยชน์
ครับ
แล้วก็จะพลาดจากประชาธิปไตยที่แท้จริง
การปกครองของสงฆ์นี่สมควรจะเป็นประชาธิปไตยไหมครับ
เริ่มพอ ก็ประชาธิปไตยนั้นถ้าว่ากันไปแล้วคือหลักการของพุทธศาสนา เพราะว่าพระทุกองค์นั้นมีส่วนร่วมในการที่จะมาสร้างสรรค์สังคมสงฆ์
ครับ
แล้วทุกองค์ต้องมีความรับผิดชอบในสงฆ์แล้วถือประโยชน์ของสงฆ์เป็นใหญ่ แล้วก็เวลามีกิจกรรมงานการเรื่องราวในเกิดขึ้นในสงฆ์ต้องมาร่วมกันพิจารณาวินิจฉัย เรื่องพรอันนี้ก็เป็นหลักการเดิมของพุทธศาสนา
ขณะนี้การปกครองของสงฆ์ของไทยเนี่ยเป็นประชาธิปไตยไหมครับ
เริ่มพอ อันนี้มาขึ้นกับเรื่องของบ้านเมือง
ครับ
ถ้าเราดู ตามพรบคณะสงฆ์เหตุผลที่บอกไว้ท้ายพระราชบัญญัติก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะถ้าไปอ่านดูว่าเหตุผลในการตราพระราชบัญญัตินี้อาตมาก็จำถ้อยคำโดยพยัญชนะไม่ได้แต่เอาใจความทำนองว่า เพราะว่าการปกครองคณะสงฆ์นั้นไม่สมควรเป็นระบบกระจายอำนาจ
อืม
แต่ควรเป็นระบบรวมศูนย์อำนาจพอดีตอนนั้นก็ทางฝ่ายรัฐก็มีการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจในสมัยปฏิวัติของท่านเจ้าพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ครับ
เราก็เลยมีพระราชบัญญัตินี้ออกมา
สอดคล้องกับการปกครองของ ของของฆราวาสนะครับของบ้านเมืองครับ
ของบ้านเมืองของบ้านเมืองในสมัยนั้นเลย
ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับองค์กรของสงฆ์ขณะนี้เนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตมากนะครับว่าไม่ค่อยเข้มแข็งเนี่ย
เริ่มพอ เริ่มพอ
จะเป็นเพราะว่าระบอบหรือระบบที่วางไว้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนมีอะไรบกพร่องหรือเปล่าครับ
คือความบกพร่องนะมันก็มีในทุกยุคทุกสมัย การปกครองของมนุษย์ปุถุชนคงไม่มีความสมบูรณ์
ครับ
แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ดีที่สุดบกพร่องน้อยที่สุด เราก็วัดจากผลที่เกิดขึ้นถ้าหากว่า สภาพทั่วไป ที่เป็นอยู่ไม่ดีเท่าที่ควร ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นไม่ได้รับการแก้ไขให้เป็นไปได้ดีเท่าที่ควรก็เป็นเหตุให้สงสัย ว่าระบบการบริหารอะไรต่างๆจะมีจุดอ่อนบกพร่องอะไร
ครับ
นะซึ่งการบกพร่องนี้ก็เป็นไปได้หลายแง่ เป็นว่าเป็นตัวระบบเองเป็นตัวรูปแบบเช่นกฎหมายเป็นต้นหรือเป็นที่บุคคลผู้ปฏิบัติการให้เป็นไปตามนั้น แล้วก็บุคคลหรือตัวคณะบุคคลก็อาจจะแยกเป็นทางฝ่ายพระสงฆ์เองหรือทางฝ่ายบ้านเมืองเพราะว่าการปกครองคณะสงฆ์ปัจจุบันนี้อิงอยู่กับฝ่ายบ้านเมืองด้วยอยู่ในประเทศไทยก็ต้องอิงอาศัยกฎหมายไทย แล้วก็แล้วในความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ กับคณะสงฆ์นี้ก็เป็นประเพณีของประเทศไทยมา
ครับ
ดังนั้นก็อย่างพรบคณะสงฆ์ปัจจุบันนี้ ก็ได้ตราไว้แล้วนี่ชัดเจนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้ รักษาการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ก็แสดงว่าการปกครองคณะสงฆ์นี้ก็ต้องอิงอาศัยบ้านเมืองอยู่ เริ่มพอ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี่นะครับก็มีคนว่าคณะสงฆ์เนี่ยไม่กระฉับกระเฉง
เริ่มพอ เริ่มพอ เริ่มพอ
ไม่มีอะไรชัดเจนแน่นอนนะครับ
เริ่มพอ
พวกคุณอาจารย์มองปัญหานี้อย่างไรครับ
ก็อาตมามองว่าเป็นไปได้ไหมว่าขณะนี้ คณะสงฆ์เนี่ยถึงจุดที่ท่านต้องการความช่วยเหลือจากบ้านเมือง เริ่มพอ แต่ทีนี้บ้านเมืองจะช่วยได้ไหมอันนี้ก็เป็นปัญหา
ครับ ในเมื่อบ้านเมืองเองก็กลัวก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นของคณะสงฆ์บ้านเมืองไม่กล้านะครับ
เริ่มพอ เริ่มพอ
ตกลงตกลง ตกลงความพอดีจะอยู่ตรงไหนนะครับ
ความพอดีก็ อยู่ที่ว่าต้องปรับ นะต้องปรับให้พอดีถ้ามันเกิดความไม่พอดีขึ้นมาเราก็ต้องปรับให้พอดีแล้วก็แก้ไขจุดอ่อนจุดบกพร่อง อันนี้แหละอาตมาจึงอยากจะชี้ว่า เราอย่ามัวติดอยู่กับสถานการณ์เฉพาะ กรณีเท่านั้น
ครับ อืม
ต้องมองเฉพาะกรณีนี้ให้โยงไปถึงเหตุปัจจัยองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในการที่จะแก้ปัญหาระยะยาวนั้น จะต้องไปถึงเหตุปัจจัยและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องจัดสรรให้เรียบร้อยก็หมายความว่าในเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมีสองจุด หนึ่งก็คือปัญหาเฉพาะกรณีว่าทำไงจะแก้ไขให้ยุติลงไปได้ดีโดยชอบธรรม
ครับ
สองก็ไม่หยุดเพียงเท่านั้นจะต้องแก้ลงไปถึงเหตุปัจจัยสภาพแวดล้อมองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อป้องกันปัญหาระยะยาวมิฉะนั้นแล้ว เหตุปัจจัยที่เป็นตัวทำให้เกิดสถานการณ์หรือเหตุการณ์อันนี้ขึ้นยังคงอยู่ แม้เหตุการณ์ครั้งนี้เฉพาะรายยุติไป แต่เหตุปัจจัยที่เป็นตัวนำมาซึ่งผลอันนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข ไปข้างหน้า สถานการณ์เหตุการณ์ร้ายกรณีอย่างนี้ก็ย่อมเกิดขึ้นได้อีก
ครับ
ดังนั้นเราก็จะต้องมาโวยวายกันอยู่อย่างนี้เรื่อยไป อาตมาว่า น่าจะได้คิดสองชั้นอย่างที่ว่า
ครับครับคงจะต้องปรับใหญ่พอสมควรนะครับถ้ากรณี
อันนั้นก็ไม่ทราบก็เป็นเรื่องก็ว่าตามเหตุปัจจัย
ครับ